สิบสอง สิงหาคม อุดมดิถี มหาราชินี เฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ของปวงประชา เก้าสิบสาม พระพรรษามายุกาล ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท วโรกาสเฉลิมพระชนมงคลสมัย เหล่าปวงข้าพรั่งพร้อมน้อมดวงใจ ขอเทิดไท้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางนันทพรสอนศรีวิชัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธร